ไม่สลับแดน
อ๋อมาแล้ว
ฟ้า ฟ้า ไอ้ฟ้าได้ตำแหน่งอะไร
เปลี่ยนแดนเปลี่ยนแดนอ่า quarter สองแล้วโอเคถูกต้องแล้ว ใจเย็นๆตั้งสติดีๆลูก ชนะอยู่แล้ว <laughs> กำลังใจมาเต็มร้อย
เข้าหาบอลเข้าหาบอลเข้าหาบอลอย่ากระโดดนะเข้าหาบอล ยืนอย่ากระโดดยืน มาบอลพี่เก
เยี่ยม ยิงได้แล้ว โอ้ยเสียดาย เริ่มได้ดีเริ่มได้ดี
ไหนพี่ป้าเตะบอล
เออ โอเค ทีเคยิงเลย <laughs>
ถอยไปอีกมาดูเพื่อนเขาเตะถึง บอลกลับไปอีก ไปเพื่อนเขาเตะถึงบอลนะ บอลนะพี่ป้าตาม ตามตามมาข้างบนข้างบนข้างบน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห อุ่นใจขึ้นมาหน่อย
พอแล้ว
ทีเคจัดเลย ทีเคเอาไม่ต้องเกรงใจ เอาเลยไม่ต้องเกรงใจ
คุยกันหน่อยคุยกันหน่อย มาดูตำแหน่งไหนตรงกลางโน่น แล้วก็เตะถึงพี่ป้าเตะ
โอ้ย จัวลมไปหนึ่งที
รับอยู่ไหนพาดู เก็บรับอยู่ไหน เก็บรับอยู่ไหนเราได้เหรอ
มันวิ่งไปไหนดีวะ
เอาเล่น เอาบอลมาดู ไปมาดู มาดู บนบน ไอ้บอลบน
สวย
บน ไปบ้านแรงกว่านี้หน่อยไอเดีย
เอ้ยล้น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 
บอลไปเลย บอลเร็วพีส่งให้พีเอา บอลบอลเล่นกับพื้นบอลบอลเล่นกับพื้นบอลบอลเร็ว อย่ากระโดดนะ
มาแล้ว เออ ไปเลย ไปเลย เยี่ยม ส่งให้เพื่อน ไปเลย ส่งให้เพื่อนเร็ว ไปเลยยิง ทีเค ยิงเลย เออ นึกว่าเข้า ให้เราสดีใจ เข้าเลยแย่งเลยนั่นแหละนั่นแหละ
เกบอล
ยิงเลยยิงเลยเออเดี๋ยวยิงน้อยก็ได้ยิงไหม อ๋อไม่ดึงจ้าลูก
เพชรบอล บอลเพชรบอลเดิน เดิน เดิน
เออ
ไอเดียข้างบน เออเอาบอลนะเอาบอลนะเดิน อย่ากระโดดเดินอย่ากระโดดได้ไปเดิน
เออ เหนียวอยู่ ไปต่อ ลุยไปเลยลุยไปเลย
บอลตามลงไปเลยตามลงไปเลยตามลงไปเลย เอาบอลเอาบอลมาดูเอาบอลมาดู ไอ้หนูชื่ออะไรเนี่ยเดินเดินถ่ายแบบไม่ได้ชื่ออะไร หนูไปช่วยเพื่อนด้วยพี่
เจ็บขา
พีพีไปช่วยเพื่อนด้วย ไอ้ไอ้ เกมเดินขึ้นมาข้างบนดิ ตัดข้างบนมาดู
ไปเลย
ข้างบนนะ
สวย สวย เยี่ยม
วิ่งไม่ถนัดเพราะว่าเจ็บ
เอาบอลเดิน
เยี่ยม เลยดีเค จัดสักลูกสิ เออเออไปเลย หลุดละ เออ ดักได้ไปเลย ยิงเลย หลุดละ เอาซะหน่อยเอาเลยไม่ต้องเลี้ยงแล้วเออเก่งมากลูกเก่งมาก เก่งมากเก่งมาก <laughs> โดนยิงแล้ว ไอเดียเอาอยู่
มาโดยืนเป็นกลางข้างบน ตามหัวแล้ว เป็นตรงกลาง
เออ
นะข้างบนนะ ผ่านนะไม่ผ่านนะประตู
กันไว้กันไว้
โอ้ยเกือบเจ็บแล้วพาโน
มาโดโซ่ ไอพี่ฟ้าเตะตามเลยนะฟ้าเตะแรงนะข้างบน
เออ
เห็นเจ๊มาเตะ
เตะเขาโกไปเลยฟ้า เออนั่นแหละ เอาเลย ช่วยกันช่วยกัน เยี่ยม ไปเลยไปเลยส่ง โอ้ยเออ
ฟ้ามาเตะไปยิง
ใครเตะฟีฟ่ายิงเลย ขอสวยๆสักลูก เอาให้เข้าเลย ใช่ครับเมื่อกี้ฟาว ได้ได้ได้ สวยซ้ำซ้ำ เยี่ยม ไปเลย
เตรียมขามาแล้วเลย
ดีดีไปเลยไม่ต้องเกรงใจ ทำไมเกรงใจกันจังเลย ไปเลย ทำไมดูลักทุเลจังวะ วันนี้เล่นดีวันนี้เล่นดี
มาดูบอลมาดูบอลไปเอง ไป เก็บเดินไปเดินคนเดิน เดินอย่ากระโดดอย่ากระโดดเดินเดิน เดิน เดินไปเดินเดินเดิน อย่ากระโดดอย่ากระโดดอย่ากระโดด อย่ากระโดดหาบอล ไอเดียไอเดียเจ๊ไอเมื่อกระจายก่อน มาดูกินมาดูไว้ตรงกลาง ถึงไหมถึงมาดูไว้ได้เลย มาดูเล่นเดิน มาดูมาบอลมาดู บอลที่ว่างที่ว่างมาดู
ช่วยพีท พ่อสวย
<laughs> ไปเลย ได้แล้ว
มาดูตุ้มเลยเกียขยับ ขยับเร็วไปเลย เกียขยับข้างบน เกียเอาบอลได้เก็บบอลได้
<laughs> จัดไป
ตีกระบอล บอลทีเค ทีเคบอลมาแล้วเล่น
ดักได้จังวะ เออเยี่ยมมาก <laughs> วิ่งนำไปเลย เออยิงเลย ยิงเลย เอ้ยเสียดาย เอาเลย ทีเคยิง ใครก็ได้ยิงเลยยิง เออ <laughs> โอ้ยเสียวอยู่เสียวอยู่เหมือนกัน รอเพื่อนก่อน ไปเลยไปเลยมี อืมเสียดาย ไปเลยมีจังหวะกระซัดเลย
ขยับ ขยับเอาบอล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 ผม ระเบิดเก็บรับไปไหน ไหน ป้าไม่เสียการ ไอเดีย
<laughs>
เอาบอลขาอ่อน บอลผมก็ไปก่อนครับไอ้พี่ป้าผมก็มา ตีข้างบน ข้างบน
ข้างบน
พี่นี่ไง พี่เปียบอลเล่น
ไป
เดิน เดิน เดินเดิน มาดู เดินบอล สวยป้า เปิดเดี๋ยวลงได้
เลี้ยงหลบได้
เก็บรับเร็ว ตามเลยเดินตามเลย เดินเลยเก็บรับอยู่ไหนพี่ป้าพี่ป้าอยู่นู่น พี่ป้าอยู่ตรงนี้ พี่ป้า ตามเลยนะ
เฮ้ยระวังระวัง เอาบอลลงเก่งไว้พวกนี้ เยี่ยมไปพโนทรง
เดินสวยพี่สวย เบิร์ดช่วยเบิร์ดช่วย ตัดบอลบอลตัดบอลบอล
โอ้มัน จับบอลเก่งว่ะ โอ้ย ไปเลยพีท พโน เอาหล้ม ใจเย็น โอ้ย ไอเดียอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอาวะ
เบิร์ดช่วย
ไปเลยไปเลย ยิงไกลเลย เอาเลย โอ้ จั่วหน้าต่างอีกแล้ว ได้ตื่นเต้นได้ตื่นเต้น เข้าเลยพโน
เนี่ย
<laughs> ยังยังมึนๆอยู่
เข้าเข้าเข้า ป้า
โอ้ย
เดินลูกเดินเดินเดินช่วยกัน มาสวยลูกมา โอ้ช่วยโป ป้าสวย ป้า
เยี่ยมไอเดีย
ไปแล้ว
ทีเคเอาเลย ทีเคเอาเลยโอ้ยเกือบจะเล็ด <laughs>
นายดูนะไอ้ ของทัพลงไปหน่อย ง่ายง่าย นี่ไง เปลี่ยนมากองทัพ
ป้าป้า ป้าสวย
สวย เยี่ยมมากว่าเจ็บ
จานดรอปบอลนะจาน ป้าขอโทษก่อนลูกไม่เป็นไรขอโทษเพื่อนไม่เป็นไร ขอโทษได้ยัง ป้าขอโทษได้ยัง
ขอเพื่อนด้วย
จาน drop drop บอลนะจานไม่ได้ฟาวนะ drop บอลนะ
ได้เราได้
พี่ป้า พีเค ป้าเตะออกด้านใกล้เพื่อน
ไปเลย ไปเองเลย เอาเลย
พีเค
ใครก็ได้ <laughs> พีเคเอาซะหน่อยอะ ยิง ไปแล้ว
มาถึงมาถึง
เออไปเลย ยิง <laughs> เออเอ้ยไม่เข้าเว้ย เออ <laughs> สำเร็จสักที <laughs> อันอันนี้คือจบ quarter ใช่ไหมครับ อันนี้จบ quarter แล้วนะ
ไม่รู้ครับ
ไม่แน่ใจนะ โอเคงั้นเอากล้องขึ้นไปก่อน